ครับก็สวัสดีนะครับสำหรับชาว แคมปิ้งนะครับกับช่อง SK ทำไปเรื่อยนะครับช่องสำหรับคนรักการแคมปิ้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับน้าก็ พามา โมเจ้าขาเตียงสนามนะหรือ cot นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันตัวนี้ เดิมนะครับยังไม่นะครับ ปล่อยจากด้านล่างเหมือนกัน นะครับอันนี้ยังไม่ได้โมเนาะ ครับจะต่างกันเนาะเอามือช่วยจับมันยากไหมมันก็ไม่ยากหรอกแต่ว่า ถ้าอะไรที่มันเขาเรียก ได้แต่งได้โมหน่อยมันก็จะสำหรับสาย DIY นะครับมันก็จะนะ ก็ต้องมีการปรับแต่งปรับโมกันเล็กน้อยนะครับอันนี้สำหรับโมแล้ว เรียบร้อย นะครับ เร็วอันนี้ยังไม่ได้โมครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาเปลี่ยนยางยืดเจ้าเตียงสนามตัวนี้กันนะครับ นี่นะครับเราจะเปลี่ยนจากไซส์นี้นะครับ ไซส์มินิ เป็นไซส์นี้เป็นไงต่างกันเยอะไหม นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า วิธีการเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างแล้วก็เปลี่ยนแล้วมันจะได้อะไรเนาะ ครับ ครับเดี๋ยวน้าจะให้ดูความต่างระหว่างโมแล้วกับยังไม่ได้โมครับสำหรับตัวนี้ ครับยังไม่ได้โม นี่เนาะ มันจะต่างตรงการกางนะครับวิธีการกางเราจะกางเหมือนกันแหละแต่ว่าเดี๋ยวดูนะครับ ตั้งอันนี้ขึ้น หน้ากลางหน้าปล่อยนะครับ มันก็จะต้องหาเหลี่ยมนิดนึงอันนี้โมแล้ว ความต่างเดี๋ยวดู ครับ นี่เนาะ1 2เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาถึงขั้นตอนการโมกันเลยนะครับก็ นะครับ อุปกรณ์ที่จะต้องมีนะครับนี่เลยนะครับก็เป็นเชือกยางยืดนะครับของเดิมจะเป็นขนาดไซส์เดี๋ยวนะหาของเดิมก่อน ของเดิมนะไปทิ้งไหนละวะ ให้ดู ความต่าง นี่นะครับอันนี้ยางที่เราโมแล้วเนาะเห็นไหม เส้นจะขนาดนี้นะครับ เส้นใหญ่เนาะอันนี้ ยางเดิมนะครับ ความต่างก็คือเห็นไหมดูเส้น ครับ โมแล้วกับยังไม่โมเรา มันจะอยู่ประมาณ2มิลนะครับสำหรับยางเดิมเนาะที่ให้มาซึ่งเราจะทำให้มันตึงก็ได้แต่มันจะเรียกอะไรมันก็จะยืดแล้วก็ขาดง่ายนะครับสำหรับตัวนี้เราจะสามารถมัน ถ้าเราจะ ไม่ได้เปลี่ยนเราก็จะมาเร่งตัวเดียวตัวนี้ให้มันตึงขึ้นก็ได้เหมือนกันแต่ ยิ่งเส้นเล็กยืดมากมันก็จะขาดง่ายใช่ไหมครับแล้วก็เดี๋ยวเผื่อไปกลางแล้วมันขาดเราก็เลยมาเปลี่ยน ไซส์นี้เดี๋ยวนะให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามัน ต่างกันขนาดไหนนะครับ อันนี้ตัวโมแล้วเนาะเดี๋ยว ตัวนี้นะครับน้าจะโมนะครับ ก็ ครับเก็บยางเดิมไว้เนาะก็ตัวเนี้ยมันเป็นหัวแบบนี้เห็นไหม เราสามารถเอานี้ออกได้เลยนี่ก็ออกแล้วเห็นไหมครับหลุด มันก็จะมีจุกยางอยู่ตรงนี้เนาะก็ระวังจุกยางหายด้วยนะมีจุกยางอยู่2มุมนะครับแล้วก็มี เจ้าตัว ให้ดูแล้วก็มี ตัวล็อกนี้เนาะ นี่เห็นไหม เห็นตัวนี้ไหมยางตัวนี้ไอ้จุกตัวนี้สำคัญนะครับส่วนยางเนาะนี่ก็จะอยู่นี่ เห็นไหม มี2วิธีนะครับถ้าเรา เอา ยางอันนี้ใส่นะครับก็ให้เรามา ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนวิธีการไม่สามารถมันจะไม่สามารถม้วนปมอย่างนี้ได้แล้วเนาะเพราะว่าเส้นมันใหญ่กว่ากันมากเห็นไหมครับ ให้ดูความต่างก่อนเห็นไหม เส้นใหญ่กว่ากันมากเนาะมันก็จะมีแรงดึงที่มากกว่าแล้วก็มันก็จะทำให้เรา เรียกอะไรง่ายขึ้นเวลากางเนาะก็ไม่ต้องมาจับหามุมปล่อย ออกก็เด้งเข้าล็อกเลยนะครับนี่เนาะ ของเดิมมันจะใช้ ปุ่มนี้เกาะ เนาะมันจะใช้ปุ่มนี้เห็นไหม ใช้ปุ่มนี้เกาะเข้าไปในนี้ สำหรับของเดิมเนาะมันก็จะอยู่แค่นี้แล้วก็ยัดลงไป ของใหม่นะครับ ของเดิมจะไม่พูดถึงนะเอาออกของใหม่ก็คือมันก็จะใช้ปุ่มนี้เกาะเหมือนกันแต่ว่าไม่สามารถมัดปมได้มันจะใหญ่กว่ารูนี้เราจะใช้วิธีการนี้นะครับ เราจะใช้ นี่นะครับ cable tie เป็นตัวล็อกแทนนะครับ แล้วก็ล็อกด้วย cable tie เลยล็อกให้แน่นนะครับ ล็อกตรงนี้ ล็อกให้แน่น ล็อกให้แน่นเนาะล็อกแน่นเสร็จแล้วก็ นะครับตัดออก นะครับนี่เนาะตัดออกแล้วนะ สำหรับน้าก็จะเก็บตรงนี้หน่อย ครับก็ใช้ ไฟแช็กก็ได้พอดี น้ำไม่ได้เอาไม่ได้เอาไฟแช็กมา ก็เลยใช้อันนี้แล้วกันเนาะ เก็บ ไม่ให้ มัน ไปเกะกะ หรือ นี่นะครับ เก็บให้เรียบร้อยเนาะไม่ให้เชือกมัน เขาเรียกอะไร ปิ้นออกมาเห็นไหมก็จะเป็นอย่างนี้พอเป็นอย่างนี้เสร็จนะใช่ไหมครับ สำหรับปุ่มนี้เนาะเห็นไหมก็จะเห็นตรงนี้เนาะ ก็จะเอาตรงนี้เกาะเลยเดี๋ยวรอให้มันเย็นแป๊บหนึ่งมันร้อน นี่ใส่เข้าไป นะครับเรียบร้อย คราวนี้เสร็จแล้วเนาะเราเอา เชือกสปริงหรือเชือกยางที่เราซื้อมาเนี่ย คราวนี้ เราก็จะเอามาใส่ ร้อยจากด้านหลังนะครับด้านหลังตรงนี้ แล้วก็เห็นไหมมันจะมีรูตรงนี้เนาะแล้วก็ เอานี้ยัดลงเลย ครับก็จะใส่เข้าไปละเห็นไหม อ่ะคราวนี้ ใส่ตรงนั้นเสร็จ เราก็มาใส่ขา นี้ ร้อยเลยฝั่งไหนก็ได้เหมือนกัน ร้อยเข้ารู ร้อยอันนี้นะครับ นี่ ร้อยเข้ารู สำหรับสายโมอย่างเราต้องโม นี่ ครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าขนาดไหนเพียงพอก็ จากหย่อนเนาะ ดึงมาสัก 15 เซนพอนะครับ5 เซนเสร็จแล้วก็ จับไว้นะครับแล้วก็เอาตัวนี้รัด สายรัดรัด นะก็จะเอาสายรัดรัดเนาะ พื้นท้ายรัด หรือไม่ก็ทำเป็นบวกไว้ก่อนนะครับ รัดมาแต่ยังไม่ต้องสุดเนาะ แล้วก็ดึงขึ้นมาสัก15 เซนแล้วก็รัด ให้แน่น ปึ๊บ ที่สำคัญตรงนี้ต้องจับตรงนี้ไว้นะพอเดี๋ยวเราจะตัดละ พอเราตัดเนี่ยถ้าเกิดเราไม่จับไว้เนี่ยมันจะหลุดนะครับ น่าจะตัดมันจะผูกเข้าไปข้างในมันจะดึงยากไม่ใช่อะไรหรอกแต่มันก็ดึงได้เอาเชือกมามัดตรงที่เราทำปมไว้เนี่ย แล้วเราก็เอาเชือกร้อยแล้วก็ดึงขึ้นมา แต่ไม่ให้มันหลุดอ่ะดีที่สุด เก็บ รายละเอียด ตัวปลายมาหน่อย เก็บรายละเอียดไม่ให้มันเกะกะเนาะ อาจจะเอานี้ให้ดูอีกทีนึง นี่เนาะเห็นไหม แล้วก็ เนาะใส่เข้าไป เกาะ ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวล็อกเชือกไว้เนาะแล้วก็ใส่ปล่อยลงกับรู นะครับเรียบร้อย การโม อาจจะลองเทสให้ดู เจอก่อนอ่ะ อันนี้หลังจากโมเสร็จแล้ว ดูนะ1 2เรียบร้อยเป็นไงครับ อีกทีหนึ่ง จะ1 2อ่ะเรียบร้อย สองอันละที่โม ต่อไปนะครับ ไปดู อันที่ยังไม่ได้โม อ่ะ เนาะยังไม่ได้โม1 2อีกที1ดูอีกทีนะ1 2เงี้ยว เพราะว่ายางมันอ่อนมันก็เลยไม่เด้งกลับดู อีกอันนี้อันที่โมแล้วอีกอันไหนก็ได้คราวนี้1 2ร้อยเขาล็อก อันนี้อันหนึ่ง ดูอีกอันหนึ่ง1 2นะ เรียบร้อย อันที่ยังไม่ได้โม1 2ต้องมือช่วย โอเคครับก็ลองไป โมกันได้นะครับสำหรับ ใช้ได้ทั้ง ก็คือการเปลี่ยนเชือกก็มันก็ใช้ได้ทั้งเสาเต็นท์หรือ ตัวขาคอตหรืออุปกรณ์ที่เป็นยางยืดทั้งหมดนะครับก็ลองไป ประยุกต์ใช้กันดูนะครับดูว่าแบบไหนเหมาะกับเรานะครับ สำหรับน้าก็ มันการ modify หรือ DIY มัน เราต้องมีกันหน่อยนะ อย่างน้อยดีขึ้นนิดนึงนะครับถามว่าไม่ โมไม่ปรับแต่งมันอยู่ได้ไหมมันก็อยู่ได้ แต่อันนี้มันก็ ว่า มันอยู่ในสายเลือดนะครับ ไปโลก นี่ไง โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ